สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมิถุนนะเดือนนี้สู้แล้วเฮงปังรวย เฮ้แต่ต้องสู้หน่อยนะเออเพราะว่าดาวตอนนี้เข้าแหมเข้าสู่ภพอริเยอะ แต่ก็ถือว่ามันให้คุณภายหลังนะครับ ให้คุณภายหลัง เดี๋ยวเราจะไปตีความกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นฝากครับกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกับที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงเนาะ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเนี่ยดาวเข้าอริเยอะแม่แต่ก็ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับ มันก็มีทั้งให้คุณให้โทษนะครับ แต่ดาวอื่นๆยังเข้าสู่จุดสวยจุดดีของดวงชะตา ทิศทางมันทิศทางใหญ่ของดวงชะตาเนี่ย มันโอเค ดาวใหญ่ๆยังให้คุณในดวงชะตาแบบชัดเจนและดูดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละดวงทีละดาวจะได้เข้าใจ เริ่มกันที่ดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรเข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นภพปุตตะของดวงชะตา ปุตตะเป็นเกษตร ปุตตะคืออะไร ถ้าเป็นคนแปลว่าเด็ก เด็ก ลูกหลาน บริวาร เด็กทั่วๆไป ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ที่อ่อนอาวุโสกว่า อันนี้คือบุคคล ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็คือความสนุกสนาน อารมณ์ความรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายๆ งานรื่นเริงงานปาร์ตี้อะไรต่างๆนะครับ หรือเป็นการถ้าเกี่ยวกับงานนะ ก็จะเกี่ยวกับงานอดิเรก งานเป็นจ็อบ งานที่เกี่ยวกับการลงทุน อ่า คือลงปุตตะเนี่ยลงทุนไม่ได้ลงแรง ลงทุนก็หมายถึงเสี่ยงโชค หมายถึงการพนันก็ยังได้นะครับ งั้นพอปุตตะเป็นเกษตรนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะถือว่าเป็นภพดีของดวงชะตาตามความหมายอะครับ ความผ่อนคลาย ความสนุกสนาน ความร่าเริง หรืออารมณ์ความรักความรู้สึก ก็ได้นะนี่คือเหตุการณ์รอบๆตัวทั่วไปก็คือสดใส ทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยอ่าวินาศก็แปลว่าคาดไม่ถึงครับคือวินาศเนี่ยความหมายมันก็มีทั้งดีทั้งร้ายมีทั้งเสียหายพังทลายเจ๊ง กับคาดไม่ถึง ซ่อนเงื่อนลึกลับ ทีเนี้ยดาวมันเป็นเกษตรเราก็ต้องอ่านไปในทิศทางที่ดี เพราะเกษตรแปลว่ามันชัดเจนมั่นคง วินาศเป็นเกษตรก็แปลว่าไอ้ความเสียหายมันไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นดาววินาศเนี่ยเมื่อเข้าสู่ภพปุตตะและเป็นเกษตรก็หมายถึงว่ามันจะเกิดเหตุแบบ สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ความ สนุกสนานความร่าเริงการผ่อนคลายการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้แพลนไว้ เออคือเรื่องดีๆอ่ะ เกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้แพลนไว้หรือเรามีเกณฑ์การเข้าไป เล่นเกมอะไรสักอย่างที่มันสนุกสนาน รวมทั้งการลงทุนการพนันการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าปลายเนี่ยปลายเข้าสู่ปลายปีมันก็จะอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร จัด ชิงโชครางวัลอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ทำงานของท่านหรืออะไรก็ตาม เนี่ยมีโอกาส เห็นไหมแล้วมันมาแบบคาดไม่ถึงคาดไม่ฝันด้วยเนี่ยถือว่าดีครับ นะดาวศุกร์ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ ดวงแรกสวยงามตามท้องเรื่องนะครับดาวศุกร์เข้าสู่จุดดีของดวงชะตาภพที่ห้า ลัคนาราศีมิถุนนะก็ตีโกนธาตุด้วยเห็นไหมตีโกนธาตุแล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเห็นไหม เออก็ได้ใกล้ชิดกันถ้าเป็นบุคคลก็ แหม อาจจะมีบุตรแบบคาดไม่ถึงเออทายแบบนี้ก็ได้นะปุตตะแปลว่าบุตร แปลว่าลูกหลานน่ะ คาดไม่ถึงหรือกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวอะไรลักษณะแบบนี้ดีไม่ดีไม่รู้นะ <laughs> แล้วแต่คนใช่ไหม บางทีมันไม่ไม่ใช่แบบว่าจะต้องตั้งท้อง เสมอไปนะคุณผู้หญิงนะอาจจะหมายถึงแบบ เออญาติโกโหติกาเอาลูกเอาหลานมาฝากเลี้ยง เขาใช้ให้เราไป อยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ก็ได้เออ นะครับ เพราะดวงชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยโอ้โหได้ตีโกนธาตุลมเนี่ยมันมีเกณฑ์นะ เกณฑ์เดินทางไป ทางไกลหรือต่างประเทศ บางทีอาจจะต้อง พาลูกพาหลาน ไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยอาจจะไปอยู่ด้วยสักเดือนสองเดือนไปส่งอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะไปอยู่เลยก็ได้ไปอยู่ ไปอยู่ดูแลลูกหลานที่เรียนต่างประเทศก็เป็นไปได้ครับ ต่างประเทศต่างจังหวัด มีโอกาส นะครับ แต่ทิศทางมันก็อย่างที่บอกอะไปในทางที่ดี ดาวศุกร์สี่พฤศจิกายนนี้เข้าสู่มุมดีของดวงชะตาเนี่ยสมบูรณ์เลยตีโกณธาตุลม เมื่อดวงได้ตีโกณธาตุลมและชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลมอยู่แล้วเนี่ย มันก็ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายนะครับ หรือไปเที่ยวกันเนี่ยใช่ไหมดาวศุกร์มันคืออะไรการ ความสนุกสนานน่ะ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศมันก็ใช่ไหมมันก็อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น พระเกศครับเก้าพฤศจิกายนย้ายเข้าภพลาภะเห็นไหม สวยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภแม่ ชัดเจนเลยชัดเจนเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภแล้วเล็งมาที่ดาวพุธดาวประจำตัวเล็งมาที่ดาวศุกร์เห็นไหมเออและดาวเกตเนี่ย หมายถึงต่างประเทศก็ได้ เนี่ย ของคุณออกออกแนวนี้นะดวงของคุณมีการเดินทางมีการอะไรเงี้ยดาวเกตเนี่ยเกี่ยวกับต่างประเทศก็คือเข้าสู่ภพลาภะ ได้โชคลาภจากการเดินทางได้โชคลาภจากต่างประเทศ มันตีความได้สองแบบเลยทั้งล้ำสมัยและ ทั้งในแง่ของความเชื่อเลย ล้ำสมัยก็คือเกี่ยวกับต่างประเทศได้เงินจากต่างประเทศได้โชคลาภจากทางไกล ได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้โชคลาภเป็นของมีค่าวัตถุโบราณได้หมดเลย หรือ ถ้าเกี่ยวกับความเชื่อเลยก็เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรไหว้พระขอพรแล้วได้โชคได้ลาภอ่ะเห็นไหม มันตีความได้สองแบบเลยสุดขั้วเลยนะทั้งความล้ำสมัยทั้งเรื่องของความเชื่อแบบอนุรักษ์นิยมได้หมดเลยนะครับนะถือว่าสวยมากนะครับสำหรับดาวเกตเข้าสู่ภพลาภะ ก็แปลง่ายๆได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็น นะฉะนั้นช่วงนี้ก็ เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสอ่ะเข้าสู่เรือนการเงินด้วยเห็นไหมบุญกุศลความดีความงามมาให้เงินคุณ ชัดเจนและดูดี นั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็ไม่ต้องกังวลไปเห็นไหมแล้วดูสิได้ดวงโอ้โหตีโกณธาตุลมสวย ถัดมาครับดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวสหัชชะนะครับดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยเข้าไปสู่ภพอริแล้ว อันนี้แปลยังไงก็ต้องแปลว่าไม่ดี สหัชชะอริก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูง มีเรื่องอุปสรรคขัดขวาง มีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งไหมมี เพราะดาวอริคือดาวพระอังคารเนี่ย เขาตั้งตัวอยู่เป็นเกษตรอริรออยู่แล้วเข้าใจไหม อริดาวอริคือดาวอังคารรออยู่แล้ว แล้วดาวสหัชชะคือดาวเพื่อนฝูงดาวสังคม สังคมที่คุณอยู่คนรอบข้างหรือแม้แต่พี่น้องเนี่ยโคจรเข้าไปเจอดาวอังคารแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยผิดกับอังคารครับ เขาเป็นดาวคู่ศัตรู พอเขาเป็นดาวคู่ศัตรูนี่ก็แน่นอน เจอกันต้องชงเชงชงเชง และชาวลัคนาราศีมิถุนนะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังครับในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย ขับรถขับลาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ไปต่างประเทศหรืออะไรก็ตามนะครับ เซฟ ทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของท่าน จะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดเช็ครถเช็คลา ระบบน้ำระบบไฟเครื่องยนต์ ยางเกียร์เช็คมันทั้งหมดอะนะครับให้ให้รถเรามีสมรรถนะพร้อมที่สุด จะได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิงกลางทางเข้าใจไหมเออ หรือเกิดอุบัติเหตุรถส่งรถเสียอะไรขึ้นมามันมันไม่สนุกแล้วมันวุ่นวายแล้ว หรือถ้า จะตีความให้รุนแรงไปกว่านั้นก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรพวกนี้มันก็ต้องระมัดระวังนะครับฉะนั้นนอกจากเช็ครถเช็คลาแล้วนะครับใครไม่ได้เดินทางด้วยการขับรถไปเองก็ต้องเช็ครอบเช็คไฟดีๆมีปัญหาติดขัดวุ่นวายนะครับ นอกจากเช็คเช็ครถแล้ว ประกงประกัน ทะเบียนพรบ อะไรต่างๆนานาภาษีภาษีเนี่ยเอาให้มันครบ มันจะมีการติดขัดในการเดินทางไงและดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ย นอกจากจะเป็นคู่ศัตรูแล้วเนี่ยยังได้รับสมญานามพิเศษว่าคู่อุบัติเหตุด้วยนะ ระมัดระวัง โดยเฉพาะยิ่งใครเดินทางบ่อยๆชอบขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่ามีโครงการจะไปออกทริป ขับมอเตอร์ไซค์ไป นะอากาศเริ่มเย็นหนาวๆไปภาคเหนือขึ้นเขาอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแก๊งอะไรเงี้ยอันนี้ระมัดระวังนะเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเนี่ย มันทายเจาะจงลงไปได้อีกว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุ มันจะเกิดที่บริเวณศีรษะกับที่เท้า ฉะนั้นคนที่ขับรถน่ะ เวลามันมีปัญหาอะไรมันโดนทั้งตัวถูกไหม แต่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยสองล้อเนี่ย ไม่หัวก็เท้านะ ถูกไหม เออ รถล้มอย่างเงี้ยทับขาตัวเองนะท่อทับเข้าไปเรียบร้อยเลยเห็นไหมงานยาวงานหยาบ นะครับหรือเล็กๆน้อยๆเช่นเกี่ยวเอาเท้าเกี่ยวขาตั้งขึ้นแล้วมัน มันผิดเหลี่ยมอ่ะมันครูดเนื้อเข้าไปเนี่ยโอ้ยไม่ไม่สนุกนะ นะ ลากยาวเลยนะเข้าใจป่ะ เออ เคยไหมแบบเนี่ยเอาเท้าเกี่ยวขาตั้งแล้วมันมันฝืดหรือจังหวะมันแบบมันไม่ลงตัว แล้วมันขูดเนื้อมันแทงเนื้อเข้าไปเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาหรือตั้งขาตั้งไม่ ไม่ balance ก็รถทับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็มันใช่ไหม นี่ขานะ แต่ที่ที่ศีรษะเนี่ยสำคัญ เพราะขับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน มันต้องระวังอ่ะ หมวกกันน็อกเนี่ย บางคนไม่สวมอ่ะใช่ไหมบางคนสวมแต่ก็บางทีไม่ใส่สายรัดอย่างเงี้ย หรือบางทีหมวกกันน็อกไม่มีคุณภาพเงี้ยปาลงพื้นยังแตกเลย ก็เอาที่มัน save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เตือนไว้นะครับไม่เกิดขึ้นดี ขอให้ทำนายผิด แต่ถ้าเกิดขึ้นเราเตรียมตัวรับมืออย่างไรตรงนี้สำคัญนะหนักได้เป็นเบา แต่ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นหนักไหมผมต้องทายสุดไปก่อน แต่ตรงเนี้ย ไม่ได้มาอวยไม่ได้มาปลอบใจแต่ มันไม่ได้รุนแรงหรอก นะที่ว่าไม่ได้รุนแรงเพราะอะไรเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เขาส่งกระแสมาถึงตรงนี้เข้าใจไหม เขาส่งกระแสมาถึง งั้นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบุญกุศล ดาวบุญกุศลเนี่ยคุ้มครอง คุ้มครองฉะนั้น ขับรถขับลาก็ต้องดูที่พฤติกรรมตัวเองนะครับขับช้าขับเร็วนะครับ อันนี้ด้วยเพราะว่า คือดาวเกตเนี่ยเขาเข้าบ้านดาวอังคารไง ฉะนั้นเกตเนี่ยไปกระตุ้นดาวอังคารให้มันอังคารคือความกล้าบ้าบิ่น ความกล้าความแข็งความขยันความดื้อรั้นเนี่ย ดาวเกตมัน มันส่งพลังไปถึงดาวอังคารได้เพราะเขามาอยู่บ้านดาวอังคาร ดาวเกตมันคือ เสริมอ่ะตัว plus อ่ะประหลาดประหลาดอ่ะฉะนั้นมันทำให้อังคารเนี่ยที่นิสัยเดิมเขาเป็นความกล้าบ้าบิ่น มันจะยิ่งเพิ่มเข้าไปฉะนั้น อ่ะคุณสังเกตดูเด็กใครมีทะเบียนรถ สามเก้าเก้าสามเนี่ยนะ หรือในเลขเลขในตัวเองของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับเลขสามเลขเก้าเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะ ขับรถไว โดยเฉพาะทะเบียนนี่ชัดเลยทะเบียนรถไหนมีสามเก้าเยอะๆนะ ผมเจอเลยนะทะเบียนทะเบียนแบบทะเบียนประมูลด้วยเก้าสามเก้าสามเนี่ย หรือสามเก้าสามเก้าเนี่ยโอ้โห เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวทุกคัน นะครับ เออจริงไหม แต่ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย ส่องแสงตีโกนมาถึงเนี่ยโอเคมันทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันดูไม่รุนแรงพฤหัสคือบุญกุศลบุญเก่ามันช่วยดีนะครับพฤหัสเป็นคู่มิตรกับดาวอาทิตย์พฤหัสเป็นคู่สมพลกับดาวอังคาร สบายอกสบายใจได้นะจ๊ะ ถัดมาปลายเดือนเลยนะครับดาวศุกร์เดินไวคราวนี้เข้าเรือนอริแล้ว อันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งดาวเรือนดีและดาวเรือนเสียเป็นทั้งปุตตะเป็นทั้งวินาศ เห็นไหม ฉะนั้นความเป็นปุตตะเสียไหมเสีย เพราะดาวดีเข้าเรือนเสีย นะปุตตะอริแปลว่าอะไรมีปัญหาขัดแย้งกับบุตรหลานลูกน้อง หรือ สิ่งที่บอกอะโครงการใหม่สิ่งที่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรมันจะมีการติดขัด มันปกติเลยครับเพราะ เขาวางภพอริไว้หลังปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ย่อมมีอุปสรรคขัดขวางเสมอ เห็นไหม การที่เขาวางภพวางเรือนไว้เนี่ยก็คือปุตตะ เนี่ย ปุตตะแล้วก็อริ นี่นะตนุคือตัวตนกระดุมพระคือการเงินภพที่สองเลยต้องมีเงินก่อนชีวิต ต้องหารายได้เลี้ยงชีพถูกไหมสหัชชะเริ่มคบหาสมาคม ออกสังคม ออกสังคมเสร็จปุ๊บอ่ะเกิดความมั่นคงในชีวิตพันธุ ไม่ว่าจะเป็นกิจการบ้านเรือนที่อยู่อาศัย จากนั้นถึงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เมื่อตัวเองมีความมั่นคงแล้วงานมั่นคง ชีวิตมีความมั่นคงเริ่มต้นหารายได้ใหม่ๆเริ่มต้นโครงการเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆ พอเริ่มใหม่เป็นไงเจออริไง ก็ต้องเจออุปสรรคขัดขวาง พอเจออุปสรรคขัดขวางก็จะมีปัตตานีคือคู่มาช่วย จากนั้นจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงคือมรณะ จากนั้นคือเกิดความเจริญรุ่งเรืองคือสุภะ จากนั้นก็คือกรรมะกรรมะเนี่ยจะดูเรื่องการงานก็ได้แต่โดยโดยหลักจริงๆเนื้อแท้จริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูก เขาเรียกว่าประมวลผลมาจน เขาเรียกว่าบ่มเพาะ กรรมดีกรรมชั่ว จากการใช้ชีวิตมาตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันมาสรุปตรงนี้กรรมะ จากนั้นจึงไปลาภะคือความสำเร็จ คือจุดสูงสุดของชีวิต จากนั้นวินาศก็คือจบสิ้น เห็นไหมเสร็จแล้วก็ไปเกิดใหม่ อ่ะ เนี่ย ช่วงนี้ดี เพราะดาวพฤหัสบดีดาวคู่ครองเนี่ยเป็นไง มาให้เงินเห็นไหม เออ การงานก็ให้เงิน คู่ครองก็ให้เงิน แล้วพฤหัสก็ส่งกระแสมาถึง ตรงนี้เลย เพราะว่ากรกฎเป็นธาตุน้ำ พิจิกก็ธาตุน้ำ ฉะนั้นดาวที่อยู่ธาตุน้ำด้วยกันเนี่ย เขาจะส่งถึงกัน ส่งแบบบายพาสเลย พฤหัสไม่ต้องเดินข้ามสิงห์ข้ามกันข้ามตุลครับ ไปถึงพิจิกได้เลย เพราะเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน นะเรียกว่าตรีโกณ ฉะนั้นพฤหัสเป็นมิตรกับอาทิตย์ พฤหัสเป็นสมพลกับอังคาร พฤหัสเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็เป็น คู่มิตรกับดาวอังคาร ดาวศุกร์ก็เป็นสมพลกับอาทิตย์ ฉะนั้น มันเกิดการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้น แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกว่ามันเกิดปัญหาถูกต้องมันต้องเกิด แต่เกิดแล้วจบไหม จบ จบเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนอริเขาเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าแน่นอน เห็นไหม เกษตรแปลว่าแน่นอน แล้วไม่เกิดผลเสียหายเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศไปอริ แปลว่าผลเสียหายไม่เกิดขึ้นถูกอริขัดขวาง ความเสียหายมันเกิดยากอ่ะ เข้าใจไหม ฉะนั้นดูดีเลย ภาพรวมทั้งเดือน อ่าเนี่ย ดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ย ถือว่าอยู่ดีครับ อยู่ภพสุภะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการงานและคู่ครองเนี่ย มาอยู่ ภพการเงิน มาอยู่ภพการเงินแล้วเป็นไง เป็นมหาอุด สูงส่ง ยิ่งใหญ่ มีพลังให้คุณ ดาวอุดแสดงวาสนาพาส่งเสียช่วยคลอเคลียผลักไสให้สมหมายครับ อยากมีเงินใช่ไหม มีคู่หรือยัง เพราะคู่ให้เงิน <laughs> คู่ไม่ใช่แค่คู่รักคู่ครอง สามีภรรยาอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แฟนอย่างเดียวนะ คู่ค้าคู่หุ้นส่วน ผู้ร่วมทุน คู่ทุกอย่างอ่ะ เนี่ยช่วงนี้ทำอะไรต้องทำเป็นคู่ มันถึงจะได้เงิน เพราะคู่มาให้เงิน และให้เยอะด้วยนะ งาน มาให้เงิน ให้เยอะด้วย เนี่ยทำงานเป็นคู่ หาคู่เขาเรียกว่าคู่คิดในการทำงาน หรือใครที่จะทำธุรกิจก็หาหุ้นส่วนมาช่วยเสริม นี่ แล้วมันจะได้เงิน สู้ แล้วรวยครับ และสู้ชนะด้วย เข้าใจไหมสู้ชนะด้วย เพราะว่าเนี่ย ดาวอริเป็นเกษตร คือถึงเวลาเนี่ยมันมันมันดาวมันเริ่มโคจรเข้าสู่ภพอริแล้วมันคือแน่นอนต้องเจอการแข่งขันเจอการขัดขวางเจออุปสรรคเจอปัญหา แต่โชคดีที่ดาวอังคารมันอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันจบลง และจบลงแบบได้ลาภได้ผล เพราะว่าดาวอังคารเองก็เป็นดาวโชคลาภด้วยเห็นไหมก่อนเจอโชคลาภคุณต้องเจออุปสรรค เจอการแข่งขัน เนี่ยดวงอย่างเงี้ยเป็นดวงแบบนักกีฬานักต่อสู้นักแข่งขันได้เพราะดาวโชคลาภกับดาวอริเป็นดาวดวงเดียวกันฟันฝ่าอุปสรรคแก้ปัญหาเอาชนะแข่งขันแล้วได้โชคลาภ มันก็เป็นผลสรุปออกมาว่าสู้แล้วรวยไง แล้วรวยด้วยเพราะดาวพฤหัสเป็นไง มาอยู่เรือนการเงินเป็นมหาอุดอะคุณ ฉะนั้นดีไทยดีเสียไทยเสียนะ ระมัดระวังอย่างเดียวที่ผมห่วงคือเรื่องอุบัติเหตุ ซึ่งตรงนี้เราควบคุมให้ได้ดีที่สุด นะครับขับรถขับลา เช็ครถเช็คลาระมัดระวังประกงประกันเอาให้ครบนะครับโดยเฉพาะห่วงที่ห่วงคือท่านที่ขับสองล้อนะ นะสองล้อเนี่ยมันคืออาทิตย์อังคารเนี่ยมันอย่างที่บอกอ่ะ มันหมายไว้ที่หัวที่ขา การระมัดระวัง แต่ยังไงก็ตามขอให้สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นชัดเจนสิ่งที่ร้ายๆก็ขอให้ไม่เกิดแต่ต้องระวังกันเองด้วยนะอ่ายังไง ฝากขอบคุณชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยที่ดูคลิปนี้นะครับโอกาสยังดีครับสู้แล้วรวยนะ แข็งขัน ถือว่าโอเค ยังไงชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดวงจะดีไปอีกปีสองปีไม่ต้องกลัวเลยครับ หกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยยังยังหกแปดปลายหกแปดปีหกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยสวยๆเลย ถ้าจะเอาจริงๆนะ ดีไปอีก สี่ห้า ปีด้วยซ้ำนะแต่แหมค่อยๆตามไปแล้วกันนะครับตามช่องนี้ไปนะกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะจ๊ะกด subscribe นะจ๊ะใส่กระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปนะมิถุนมาเมื่อไหร่จะได้เด้งดึงดังมาเตือนกันนะครับและถ้าถูกใจคำทำนายนะครับ สนับสนุนช่องได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ารูปดวงนี่รูปดวงตอนสิ้นเดือนโอ้สวยดาวพระจันทร์เข้าเรือนการงานเห็นไหมตีโกนธาตุน้ำ ตีโกนธาตุลมโอ้โห ใช้ได้ครับ เนาะ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู้แล้วรวยนะเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าไม่ต้องสู้แล้วสบายแล้ว <laughs> นะคลิปนี้ลาไปก่อนครับเฮงปังรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ